ผมมาถึงแล้วครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับ เลขของปู่แดงกับเขาครับ เขาก็คือว่าเขาเลขโอ่งทองคำที่เห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับ เขามาสองงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สองงวดนะแกเลขตัวเก่าๆเนาะ
แมน
รอบแรกถ้าเขาเห็น
731
3731 731 371
อ่า
มันออก 271
แมนรางวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่คือเขาเห็นหนึ่ง
732
ไอ้
732
เนี่ยก็เจ็ด
รอบแรกอะเห็น 731
เออ
แต่มันออก 732
ใช่ใช่
อืม
แล้วรอบที่ผ่านมาที่เราเห็น
1173
173มันออก
3
037นี่ไงครับท่านผู้ชม ถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมลงนะครับ สถานที่ตรงนี้เขามาสองรอบแล้วครับ แล้วก็ผมก็มาขอสองรอบเนาะสองรอบอันนี้เป็นรอบที่สามครับ
ไอ้แปลกก็คือว่า ปู่กับย่าเราให้เลขบนทีนี่เราให้เลขบนมาสองงวดละคือนี่คืองวดที่สาม
แม่น
ครับ
เกือบแตกสามโต้เด้แต่บอกถึงนะแตกแล้วเนาะทำเมฆบ่จับมันน่ะอาจจะแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้จะเบิ่งได้อว่าสิเห็นเลขตัวใด
ครับ นี่ครับครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิงตัวเลขในอ่างทองคำนี่ก่อนเนาะครับ ทุกครั้งที่มาก
โอ่งโอ่ง
โอ่งเนาะโอ่งทองคำนี่ครับนี่ครับคำแก้วกำลังเบิงแล้วครับ
เพราะงวดที่แล้วพี่เมฆเอานิ้วไปจิ้ม37
37
360ตรงกลางนี่คือเลขหก
ใช่
ริมนี้3 0ฝั่งนี้ ดูดีๆ ตรงกลางเลขหกชัดมาก
เดี๋ยวนะครับ
บอก
ตรงกลางเลขหก
แต่ว่าตอนแรกคันแนวเห็นแบบ
เดี๋ยวสว่างสว่างเนาะ
หนึ่งว่าจะเป็นสองหา
อุ้ยอย่าขยับอย่าเต็งอย่าเต็ง
มันเริ่มเปลี่ยน
เดี๋ยวส่องมือกันนี่ครับท่านผู้ชมครับ
25 28
เลขห้าก็ใช่นั่นน่ะ
เอามันเปลี่ยนเลขแล้วนี่
เปลี่ยนเลขเมื่อกี้
ใช่
ขยับ
เข้าขยับ
เป็น051หรือเปล่า
ตอนแรกนะเห็นเลขหกชัดเลยตรงกลาง
ใช่มันเป็น306 063นี่แหละ
ชัดเลย
ที่หนูเห็นน่ะคือ063แล้วทีนี้มันเปลี่ยน
ตัวนี้เป็นเลขยังเปลี่ยนแล้วบ่นี่
เปลี่ยนแล้วค่ะ
เป็นเลขใหม่เลย
เป็นเลขใหม่
เลขยังน่ะ
ละลายละ
25นี่สองนั่นห้า
ห้าตรงกลางเหรอ
เออ นี่ห้าเลขห้าชัดเลยนี่เห็นไหมห้านี่เลขสองตรงนี้ เลขห้าอยู่ริมนี้
แม่น
ถูกไหม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ 25บ่
25
เฮ็ดแค่สองตัวเนาะวันนี้เนาะ
มาเห็นแล้วสามตัวเมื่อกี้ไง
เห็นสามตัวก็ 306ไง
แต่กบหน้าเห็นแปลกกว่าหมู่เลย
เลขหยัง
สองน่ะอยู่ฝั่งซ้าย ห้าน่ะอยู่ฝั่งขวาสุด
อืมนี่
ตรง โอแมน สองน่ะอยู่ฝั่งพี่ เลขหกน่ะอยู่ฝั่งพี่แต่ตรงกลางเป็นเลขห้า 256
อุ้ยนี่นี่ปีกแมงนี่ตรงนั้นตรงนี้ เห็นปีกแมงขาวๆไหมที่อยู่ลอยอยู่ข้างบนอ่ะ
ตรงที่พี่เมฆจับงวดที่แล้ว
นี่ เออเออ
เป็นเลขอะไรพี่ แต่เหมือนเห็นเป็นเลขศูนย์นะ
เบิ่งก่อน
39ไหม อันนี้เลข9นี่เลข3ข้างหน้า นี่เลข3
อืม
นี่เลข3นี่เลข9ไอ้ปีกแมงขาวๆน่ะนะ เศษปีกแมงน่ะนะ เห็นว่านี่ลอยอยู่เนี่ย
อืม 39
39นี่นี่นี่เลข9อยู่นี่
39เนาะครับครับแก้วเห็นเป็น39
เอารอบแรกตั้งแต่ว่าไอ้ ตัวเลขยังบ่เปลี่ยนเห็นเป็นหยังนะ
สามสาม
360
360
306
306 แต่ว่าปีกแม่คำเก่าเห็นเป็น
306
39
39มันก็ใกล้เคียงกันนะ
นี่นี่นี่เลขนี่นี่นี่
อืม
ปีกแมงมันหมุนเออ
นี่นะ
ปีกแมงขาวๆนั่น เห็นไหม ดูดิ ปีกแมงที่เป็นขาวๆนะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวนะ
แต่หนูเห็นมันเป็นเหมือนเลขหนึ่ง
แต่ตัวเลขมันอยู่ข้างในนะ
แต่หนูเห็นมันเหมือนเป็นเลขหนึ่งไทยนะ
นี่เรื่องไทยป่ะ
เลขหนึ่งไทยตัวนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยแล้วก็ศูนย์ตัวคือตัวเนี้ย ถ้าปีกแมงเนี่ยคือตัวเนี้ยเนี่ยเลขหนึ่งไทย ถ้าไม่หนึ่งไทยก็เลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์
90บ่
ใช่ แล้วก็มันจะมีปีกแมงตัวเล็กๆอีกนะตรงข้างบนเลขศูนย์น่ะ
นี่นะ ตัวเลขอยู่ข้างในนะ
เห็นไหม
เห็นบ่ครับตัวเลขอยู่ข้างในดำๆนะ
อืม
เออนี่ไงดูเงาปีกแมงเห็นชัดเลยว่าเป็นสาม
ก็เลข3นี่วะ เลขข้างหลังเหมือน0หรือเหมือน9นี่แหละ แต่3นะชัด
ปีกแมงเอาไฟส่องเข้าไปเห็นเป็น
ครับท่านผู้ชมครับลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มองเห็นตัวเลขในนี้ต่างจากพวกผมเนาะครับ ครับก็คือถัง ทองคำนี่ครับโอ่งทองคำนี่ครับ
โอ่ง
เพื่อนให้โชคให้ลาภมา2งวดแล้วเด้ครับท่านผู้ชม
แต่ก็เหมือน150 เนาะ
งวดนี้เป็นงวดที่3
อืม
อืมเหมือนเหมือน15
เหมือน 150หนึ่งหนึ่งเลขไทยแล้วก็เลขห้าตัวใหญ่ๆตรงกลางแล้วก็ศูนย์ตัวเล็ก
15
เออเหมือน 150
75 เนาะ
ปีกแมงน่ะ
นี่ครับ
จริงไหมมาก
ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเพื่อมันมาเนาะ
เนี่ยไปได้มากก็คือ437เว้ย ปีกแม่งคือขาย437
มันแล้วแต่คนเบิ่งเนาะ
อืมแล้วแต่คนเนี่ยลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับโอเคเนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิลง ตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งท้ายๆคลิปเด้อครับ 4 5 6 7 8 17
ทั้งหมด18หน่วย
หลุดอันนึง
18
แต่ว่าหลุดออกมาตอนหนาเลยเนาะก็เหลือ17บัดนี้ หรือเลขสิมาตัวนี้บ่18บ่ให้ครับ18บ่ให้เพิ่นว่าเหลือ17
แล้ว17
สิมาดีบ่ 17
ครับ เดี๋ยว
แต่ถ้าบอกถึงอยู่นี่ให้7มาได้2งวดเลย
แม่น
แม่
หรือมื้อนี้สิมา7อีก
จริงจุกค่ะ
โอ้ยหลุดออกมาได้ไหม
72ก็ออกแล้ว73ก็ออกแล้วเหลือ74ปู
73ก็ออกแล้ว 71อันเด้นี่ 17นี่เด้
71 เออ71ก็ยังมาเนาะบ้านมา
73 72กับ71พอดีเลยนี่
อันนี้003
คือขายเลขที่เห็นในองค์เมื่อกี้เลย
03บ่
อืม
ทำ
03เลขนี้ในองค์กับ306ไง
003
003คือโอ้คือ03ตัวนะ
อืม
พอเนี่ย
เอา0 3 0มันสองตัวมีเลขสามนำบ่แม่นมันสิเป็น23
จะบ่แน่เด้อ
023
003
มันก็แปลแต่เลขกล้วยของหันน่ะเนาะ18หน่วยล่นลงอันหนึงเหลือ17
สงสัยเราคือสิใบเลขให้ตัวนี้แล้วมั้ง
ใบเลขเนาะเพราะว่ากับพึ่งเอากล้วยมาถวายเธอแรกเนาะ
แต่มาสองรอบแล้วอันนี้รอบที่สามก็ได้โชคจาก ศาลปู่แดงย่าบุญนี้ตลอดเด้อครับท่านผู้ชมครับ
จำได้บ่เมื่อกี้ที่ว่า เราเห็นตัวสุดท้ายเลยยัง
17 71
เออ
771
ในโอ
71 ในโองค์
เฮาเห็นเป็น14แล้วก็74
เรื่องว่ากล้วยมาตกอีกบัดนี้
ที่เฮาเห็น
อืม
แปลกแฮะ มื้อนี้อากาศคือมืดเร็วแท้เนาะนี่ 5 โมงเย็น มันก็มีงานอยู่มันก็เต็มเลย ความเงียบสงบได้บ่น้อมันน่ะ
ปู่ย่าครับมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภคือเก่าล่ะครับ สิ่งใดที่ลูกหลานทุกๆคนที่มามื้อนี้ ล่วงเกินปู่ย่าก็โปรดอภัยให้ลูกหลานได้เด้อครับปู่ย่าครับลูกหลานก็มาพึ่งบารมีคือเก่าครับ หลังจากที่ปู่ย่าก็ให้ตัวเลข ก็ให้โชคมา2งวดติดแล้วเนาะครับมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคลาภในงวดที่3ครับงวดที่3เนาะครับ จากปู่คำย่าครับบ่ว่าเลขสิออกเลขธูปหรือเลข
โอ้
โอ่ง
ทองคำ
ทองคำก็ขอให้มาเด้อปู่ย่าครับขอให้ลูกหลานทุกๆคนได้จับเงินแสนเงินล้านครับรอบนี้ครับ เงินหมื่นบ่ต้องจับให้จับเงินแสนเงินล้านเลยครับเนาะครับท่านผู้ชมนำครับปู่ย่าครับ ขอให้ สิ่งที่ลูกขอสมปรารถนาได้เด้อครับปู่ย่าครับสาธุสาธุสาธุครับ ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันเนาะครับท่านผู้ชมครับ เลขนี้เลขหยังนี่
ตัวเก่า
ตัวเก่า
542 ผู้ใดจุดไว้บ่ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่หนึ่งกันเนาะครับ นี่ครับ
ตัวแรกชัดแจ๋วแล้วนะ
เลข 0
เลข 0 อ๋อ คือตรงกันกับเลขในโอ่งทองคำเลย เดี๋ยวถ่าลุ้นตัวที่สองพร้อมกันนะครับเด้อ
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สองกันครับ มาแล้วมาแล้วครับ ปู่ย่าเพิ่นให้แล้วครับ เลขธูปตัวที่สองครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวที่สองก็คือเลข 1 ครับ ตัวแรกเลข 0 ตัวที่สองเลข 1 ครับ 01 ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวที่สามกันเนาะครับ แต่ผมว่าน่าสิเป็นเลข 4 ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเลข 4 เนาะครับ ถ้าตัวที่สามเป็นเลข 4 นะท่านผู้ชม ก็ตรงกับเลขที่ผมเห็นในโอ่งทองคำเมื่อกี้นี่เนาะครับ ที่ผมเห็นเลขเป็น 14 กับ 74 ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ว่าเลขตัวที่สามนี่แม่นเลข 4 บ่ครับ ถ้ามาเลข 4 นี่ขนลุกเลยเด้อครับท่านผู้ชม นี่ครบ ก็ว่าเลขหยัง
เลข 4 นะ
แม่นบ่ ตรงกันเลยเนาะ ก็แปลกคือกันเนาะ มาแต่ละเทื่อได้เลขตรงกันเลย
ถ่ายไว้ เดี๋ยวธูปหัก มีโอกาสหัก
เลขนะครับ เลขกระธูปก็หัก หักพร้อมครับนี่ท่านผู้ชม ธูปแตกเลยครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามเนาะครับ ครับ เลขธูปตัวที่สามก็คือเลข 4 ครับ เลข 4 อีหลีครับท่านผู้ชม ครับ 014 ครับ งวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ครับท่านผู้ชมครับ 014 ครับ
แต่ว่าหัก หัก
หักตรงกลาง
เลข 1
ตรงท้ายเลข 1 ครับ หรือว่าเลข 1 กับเลข 7 ตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชมครับ ถ้านำไปเสี่ยงโชคก็อย่าลืมตัดซื้อนำครับ เลข 1 กับเลข 7 ตัวเดียวกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ถ้ามักเลขตัวนี้เนาะครับ ก็นำไปพิจารณา แล้วก็ประกอบการซื้อเสี่ยงโชคได้เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ด้วยครับ
ครับซื้อลอตเตอรี่ครับ เอาโอเคเนาะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีสมปรารถนาครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับ ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านพุ่นล่ะครับ สาธุสาธุสาธุครับ 014 หรือว่า 074 ครับ